ส่องสามพระเครื่องยอดนิยม เหมาะบูชาเสริมสิริมงคล ในบรรดาวัตถุมงคลต่างๆ ที่มีความนิยมและเช่าหากัน เพื่อนำมาสักการะบูชารวมทั้งปฏิเสธไม่ได้ว่า หลายคนมองพระเครื่องเป็นหนึ่งในทางเลือกการลงทุน ก็เป็นอีกหนึ่งมุมมองที่ไม่ว่ากัน แต่อย่างไรก็ดีในแต่ละห้วงปีเปลี่ยนศักราชใหม่ หลายๆคนที่อาจจะเป็นนักสะสมหน้าใหม่ หรือผู้ที่สนใจพระเครื่องที่อยากจะหาวัตถุมงคลดีๆคู่ตัว เพื่อขอพุทธคุณ บารมีครูบาอาจารย์คุ้มครอง เป็นสิริมงคลแก่ตนและคนรอบข้าง ซึ่งเท่าที่สอดส่องในแวดวงณห้วงเวลานี้ พระเครื่องวัตถุมงคลของครูบาอาจารย์รุ่นเก่าที่น่าสนใจ มีมาแนะนำสามเหรียญ และเป็นระดับเถราจารย์ที่ผู้คนให้ความเคารพนับถือ ดูกันว่ามีวัตถุมงคลอะไรบ้างที่น่าสนใจ หนึ่ง เหรียญหลวงพ่อเกษมเขมโก กองพันลำปาง ปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ผู้สร้างทหารบกลำปางจำนวนรวมทั้งหมด สองพันห้าร้อยสิบสาม เหรียญ แยกชนิดดังนี้ เหรียญทองแดงจำนวน สองพัน เหรียญ นวะโลหะ สองร้อย เหรียญ เงิน สามร้อย เหรียญ ทองคำ สิบสาม เหรียญ วัตถุประสงค์เพื่อแจกจ่ายในหมู่ทหารผู้ใหญ่ เป็นเหรียญที่มากประสบการณ์ ในเรื่องแคล้วคลาดมาหลายสมรภูมิ และเป็นเหรียญที่แกะบล็อกได้สวยงาม และเหมือนหลวงพ่อเกษมที่สุด สอง เหรียญยันดวง ทะลุยอดนิยม เนื้อเงิน ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก เหรียญยันดวง จัดสร้างในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก โดยจัดสร้างทั้งเป็นเนื้อทองคำ เนื้อเงิน และเนื้อทองแดง เหรียญเนื้อเงินนั้นสร้างประมาณ สองร้อย เหรียญ โดยใน สองร้อย เหรียญนี้ รวมทั้งแบบยันทะลุนิยม และแบบยันไม่ทะลุเข้าด้วยกันแล้ว เหรียญยันดวงนั้น ด้านหน้านั้นเป็นรูปเหมือนหลวงปู่ดูครึ่งองค์ ส่วนด้านหลังเป็นยันดวงของหลวงปู่ ซึ่งเป็นเหรียญที่ได้รับความนิยมมากในหลายๆปีที่ผ่านมา บรรดาศิษย์ทั้งหลายเชื่อว่าดวงหลวงปู่จะช่วยเสริมดวงให้กับผู้ที่ใช้แขวนบูชา ประสบการณ์ในการใช้นั้นเป็นที่เลื่องลือจนเป็นเหรียญอีกหนึ่งเหรียญที่ได้รับการกล่าวถึงมากที่สุด เหรียญยันดวงเหรียญนี้เป็นเหรียญเนื้อเงินบล็อกยันทะลุนิยมสภาพคัดสวย เหรียญปั๊มออกมาได้ดีมากทั้งด้านหน้าและด้านหลัง ผิวสวยไม่ได้ผ่านการใช้มาก่อน เหรียญยันดวงเนื้อเงินสภาพสวยเช่นนี้ นานๆจะมีมาหมุนเวียนสักครั้ง สาม เหรียญกลมฝาบาท หลวงพ่อกวย ชุตินัทโร รุ่นแรก ปี สองพันห้าร้อยสี่ เป็นอีกหนึ่งเหรียญหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามที่ได้รับความนิยมอย่างมาก สำหรับเหรียญรุ่นแรก ปี สองพันห้าร้อยสี่ จำนวนการสร้างประมาณ ห้าพัน เหรียญเท่านั้น ทำให้หายากมากโดยเฉพาะเหรียญที่มีสภาพสวยสมบูรณ์ ราคาเหรียญหลวงพ่อกวยรุ่นแรกนี้มูลค่าเช่าหาสูงมากในปัจจุบัน ด้านหลังเหรียญเป็นยันมงกุฎพระพุทธเจ้าผูกด้วยหัวใจพระคาถาพระไตรปิฎก หัวใจพระคาถาไตรรัตน์หลายท่านจะนิยมเรียกเหรียญรุ่นนี้ว่าเหรียญกลมฝาบาท